สวัสดีครับ วันนี้มาที่แปลงป่าล้อมนา มาดูต้นยางนาครับ ที่ปลูกไว้เป็นรุ่นล่าสุด ปลูกไว้เมื่อประมาณสัก 15 วันนี้แหละนะครับ เป็นต้นยางนาที่ใส่เชื้อเห็ดไว้ ใส่ไว้ในถุงกล้าพันธุ์เลยนะครับ ต้นยางนารุ่นนี้ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ข้าวกล้าก็เขียวชอุ่มขึ้นมาเลย เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ก็เลยมาดูต้นไม้เล็กๆที่ปลูกไว้ ที่มีช่วงอายุแตกต่างกัน อย่างต้นเสียนท้อนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ต้นเสียนท้อ ส่วนต้นแดงเล็กๆพวกนี้ ต้นแดง นี่ก็ต้นแดง นี่ก็ต้นแดง นี่ก็ต้นแดงนะครับ นี่ก็ต้นแดง ตรงเข้าไปในป่าลึกๆมีแต่ต้นแดงที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นพะยอม ปลูกไว้ผ่านมาหนึ่งแล้งแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าฝนที่สองแล้วต้นแดงรุ่นนี้ เป็นต้นแดงที่ผมเอาเม็ดของเขามา เพาะชำใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วก็ รดน้ำให้เขาแตกงอก แล้วก็เอามาปลูกเมื่อ ฤดูฝนที่แล้วนะครับ มีเยอะนะครับต้นแดงรุ่นนี้ ปลูกไว้เลยนะครับ ตอนที่มาปลูกก็ไม่ได้รกอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝน ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ต้นแดงเล็กๆ ส่วนนี้คือต้นยางนานะครับ ที่มีอายุ10กว่าวันนะครับเพิ่งเอามาปลูก10กว่าวัน ใส่เชื้อเห็ดอย่างดีเลยนะครับ เป็นเชื้อเห็ดละโงก ข้างล่างนี้ก็เป็น ต้นแดงนะครับ ต้นไม้แดง ไม้เนื้อดี ไม้แดงนี้เป็นไม้ที่ผมปลูก ไว้เยอะมากนะครับ ที่แปลงป่าล้อมนา รองจากต้นพะยุงก็ เป็น ไม้แดงนี่แหละนะครับ ถ้า แหวกเข้าไปก็จะเห็นต้นไม้แดงอย่างนี้นะครับ เป็นระยะระยะเลยนะครับ เป็นสายไปสุดโน้นเลยริมรั้วตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นต้น ยางนาที่ใส่เชื้อเห็ดแล้ว มาปลูกได้10 กว่าวันนะครับ น่าจะรอดครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย น่าจะรอด ต้นอะรางหรือต้นนนทรีมาเกิดเองครับต้นนี้ ส่วน ไม้ มะค่าโมงนะครับเอาเม็ดมาฝังเลยนะครับ ฝังกี่เม็ดก็เกิดเท่านั้นเลยนะครับเกิดง่ายครับ มะค่าโมงที่แปลงป่าล้อมนานี้ ไม่ได้เอาก้าพันธุ์มาปลูกเลยนะครับ เอา เม็ดของเขา มาฝังเลยนะครับอยากให้เกิดตรงไหนก็มาฝังเลย รับรองว่าเกิดทุกเม็ดมะค่าโมง นี่ก็ ต้น ยางนานะครับต้นยางนาที่ปลูกเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วนะครับ โดนฝนมา 3-4 ครั้งแล้วครับน่าจะรอดแล้ว ต้นยางนาใส่เชื้อเห็ด ระโงก ถ้ามองเข้าไปดูรกๆอย่างนี้นะครับ ข้างในมีแต่ต้นแดงเป็นระยะระยะเลยนะครับ ผมจะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ผมเอาเม็ดของเขามาฝังไว้ เชื่อไหมครับว่า เล็กๆพวกนี้คือ1ต้น2ต้น เกิด2ต้น ต้นไม้รังครับต้นไม้รัง ตรงนี้ก็ ต้นไม้รังนะครับ ต้นไม้รัง เอามาปลูกไว้ขุดหลุมฝังเลยนะครับ ปลูกแบบง่ายๆเลย ขุดหลุมฝังไว้เลยนะครับ ก็เกิดดีเหมือนกันนะครับต้นไม้รังที่ขุดหลุมแล้วก็เอาดินกลบไว้นะครับ ส่วนต้นแดงนี้ ตรงนี้เพาะพันธุ์อยู่นะครับเพาะกล้าใส่ถุงอย่างดีเลยนะครับเป็นระยะระยะที่ผมเอาไม้เสียบไว้อย่างนั้นนะครับมีทุกต้นนะครับ เดี๋ยว ปีนี้ว่างๆจะให้คนมาตัดหญ้า ส่วนต้นนี้คือต้น ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อยครับ ไม้ที่แปลงป่าล้อมนานี้ มีหลายชนิดนะครับ ปลูกไว้ หลากหลายเป็นพืชเป็นไม้ในท้องถิ่นแถวนี้แหละนะครับ ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย ตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อย กลางหน้าในพุ่มนี้ต้นพยอมนะครับ ต้นพยอม ส่วนต้นอะรางหรือต้นนนทรีนี้มาเกิดเองครับ ต้นไม้แดง ต้นพะยอม แล้วก็ต้นไม้แดง มุมนี้จะมีต้นไม้ที่สนับสนุนการเกิดเห็ดอยู่เยอะเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นคือต้นพะยอม ถัดลงมาคือต้นยางนานะครับ โดยเฉพาะต้นยางนารุ่นนี้นะครับ นำมาปลูกไว้เป็นยางนาที่ใส่เชื้อเห็ดไว้ในถุงเพาะชำเลยนะครับ ก็มุมนี้เอาเชื้อเห็ดป่ามาลงแล้วนะครับ ต้นแดง ต้นชาติ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นแดงแล้วก็ต้นกุ้ง หรือต้นยางพวง เป็นไม้ตระกูลยางนาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ให้เกิดเห็ดเหมือนกัน เห็ดก่อเห็ดน้ำหมาก เกิดดีมากๆเลยนะครับ ถ้ามีต้นกุ้งอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้คือต้นพะยอมครับ ต้นพะยอมนี้สนับสนุนการเกิดเห็ด โดยเฉพาะเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงนา ที่ข้างแปลงนาก็จะขุดคลองไส้ไก่ไว้นะครับ ขุดคลองไส้ไก่ไว้ เพื่อเป็นการรับน้ำเวลาน้ำมาเต็มแปลงนานะครับ เขาก็จะมาขังอยู่ที่คลองไส้ไก่นี้ ง่ายต่อการจัดการเวลาที่เราไม่ต้องการน้ำนะครับ น้ำเราก็จะมาอยู่ที่คลองไส้ไก่ ทำให้ผืนนาแห้งในช่วงเก็บเกี่ยวก็จะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวครับ ลดเกี่ยวข้าวลงได้ง่าย สำหรับข้างบนนี้ก็จะเป็นแปลงไม้ป่า ถัดเข้าไปด้านในนั้นเป็นแปลงไม้ป่าที่อยู่ในแปลงยางพารา ส่วนด้านนอกตรงนี้เป็นไม้ป่าที่ปลูกไว้สองข้างถนน เพื่อจะทำเป็นอุโมงค์ไม้ป่าในอนาคต มีหลากหลายชนิดนะครับ ตะแบกเปลือกบาง พะยอม ต้นกุง ต้นแดง ต้นแดง ต้นยางนา ต้นชาติ ต้นมะค่าโมง ส่วนต้นโตๆที่เป็นพุ่มคลุมเพื่อนอย่างนั้นคือต้นอะรางหรือต้นนนทรีที่มาเกิดเอง โตๆเลยนะครับต้นนี้ ยางนา พยุง ต้นสะแบงก็มีนะครับสะแบง ที่ดอกแดงๆสวยๆนั่นแหละนะครับ ต้นสะแบง ใบของเขาจะออก หนาๆขนๆอย่างนี้นะครับ ต้นสะแบง ข้างล่างตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะทำอุโมงค์ไม้ป่า เวลานำรถเข้ามาในแปลงนาตรงนี้ก็จะจอดตรงไหนก็ได้นะครับ จะมีร่ม เพราะว่าปลูกต้นไม้ไว้สองฝั่งทาง ต้นไม้ที่น่าปลูกนะครับก็คือ ไม้ป่าที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรา อย่างต้นไม้แดง ต้นชาติ ต้นพยุง พยุงนี้โตดีเลยนะครับ ต้นนนทรีนี้ในสวนไม่ได้ซื้อไม่ได้กล้าพันธุ์เลยนะครับ ต้นนนทรีมาเกิดเองครับ แล้วก็อนุรักษ์ไว้ ส่วนต้นยางนา ต้นสะแบง ต้นพยุงนี้ หรือแม้แต่ต้นกุง ต้นกุงใบโตๆนี้นะครับ หามาปลูกครับ ซื้อกล้าพันธุ์มาปลูกก็มี ไม้ป่า ตรงนี้เป็นไม้ป่าที่จะทำเป็นอุโมงค์ไม้ป่าในอนาคต เวลาเข้ามาในรั้วในสวนของเรา เราก็จะได้ทำงานในร่ม เป็นพื้นที่ที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นอุโมงค์ไม้ป่า วันนี้ฝนตก เมื่อเช้าก็ฝนตก เมื่อคืนก็ฝนตก ก็เลยมาดูความเขียวชอุ่มของไม้ป่าที่เราปลูกไว้ รักต้นไม้ชอบพื้นที่สีเขียว ก็มาปลูกป่าด้วยกันเยอะๆนะครับ เหมือนกับที่แปลงป่าล้อมนา